HERRMETTO วิตามินแก้ผมร่วงอันดับหนึ่งในใจผู้ชายทุกอาชีพ
ก็จะมีลูกค้าบางคนปากไว หัวล้านแล้วนะเนี่ย
10 กว่าปีอะที่อยู่กับแบบความไม่มั่นใจ
พวกเจลแล้วก็พวกสเปรย์บางทีกลับมาไม่ได้สระผมน่าจะเป็นสาเหตุหลักเลย
ผมว่าทุกคนก็อยากจะรักษาคงวัยหนุ่มสาวไว้ตลอดจนหมดลมหายใจนะ
มีคนมาทักอยู่เรื่อยๆว่าทำไมถึงหัวล้านจังมันเป็นอะไรที่เราไม่อยากจะตอบคำถาม
ลองทานผลิตภัณฑ์ตัว HERRMETTO ตัวนี้เหมือนที่ผมนั้นได้เปิดใจ
ไปคุยหรือโฆษณาให้เพื่อนฟังได้ก็คือตัวช่วยได้
แล้วก็ตัดสินใจลองใช้ดูครับ
สำหรับใครที่เกิดปัญหาแบบเดียวกันนะครับศีรษะบางล้านลองทานตัวนี้ดูครับ
ตัวผมเองก็เหมือนเกิดใหม่จากที่คนทักว่าทำไมหัวล้านเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเราผมดำขึ้นละผมดกละมันมีความสุขที่ไม่มีใครมาทักแบบนี้
HERRMETTO วิตามินแก้ผมร่วงอันดับหนึ่งในใจผู้ชายทุกอาชีพ